ดีครับวันนี้อยู่กับช่อง PANGOUNG no หนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมา เล่นเกม Free Fire นะครับ ฝากไลค์ด้วย แค่นี้พอ วันนี้จะมาทำไฮไลท์อัดตัวนะครับ ผมจะอัดตัวได้เท่าไหร่ไปดูกัน โอ้นึกว่าจะหัว แต่ผมเคยมี skill อยู่ในปฏิทิน หัวแตกหนึ่งนัด เนี่ยหัวแตก เกี้ยง โอ้ทำไมตรงนี้มันเยอะจังวะ โอ้โห ตรงนี้เยอะเกินอ่ะไม่ไหว วิทหายเอาตายแล้วเหรอ ตายเร็วจัง เปิดมาคุณก็มันเปิดมามันก็ตายเลยครับ วันนี้ผมจะซึ่งจะ โอ้อัดตัวโอ้ย อันวัดเอ้ยมีมีพีเอสอะไรอยู่ อีเลวอีซ้ำศพ อีลืมเปิดเพลง ผมซ้ำศพมาซ้ำศพกลับเว้ย ซ้ำศพมาซ้ำศพเก่าไหมกอง โอ้ยหัวแตกเฉย เม็ดเดียวเองนะกี่เม็ดวะ แล้วก็หัน
คนง่ายๆสูงยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมาที่โดนใจละลาย
ก็มีไฮไลท์อัดตัวหัวบ้างนะครับ
ไม่งามไม่ไล่
เนี่ยโชว์ไก่อะผมไม่อยากจะโม้
ไม่มองไม่ได้
แต่ผมก็ไก่อยู่นะครับผมไม่ใช่ระดับ อายุโอขินนะครับ อีทานมอนใครวะ อีนี่โปโปหรือเปล่าก็ไม่รู้ อีโอ้โหอีนี่มันด้อยหลังช่วยด้วย
เป็นจังไหนนะหัวใจของอายังสมสารคอยเธอมา
ถ้าอีนี่แอคคือไม่มีสิทธิ์แอคเว้ย
อายมักเจ้าแหงหัวใจของพี่มันเต้นแรงให้ตายก็ยอมแค้นเธอเดินเข้ามา
พวกผมจะออดคลิปถึง ห้านาทีนะครับ
ทางซ้ายที่เก้านาฬิกาก็จะเข้าตา ขอโทษ
หัวหนึ่งนะกี้
ฉันจะตา ยในตอนที่เธอ มองและจะใกล้ไป
ใครฆ่าวะ
สักทีคงไม่ยอมไม่มองไม่ได้เธอเป็นคนง่ายๆสูงยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมาทีทำใจละลาย
นั่งนี้ก่อน แล้วผมค่อยไปเพราะผมทิ้งตองล้อเล่น
แต่อันตรายปากไม่ตรงกับใจ
ไป
โทรไม่งามไม่
มันเก่งหรือเปล่าวะ
ดำมันก็จะตาย ไม่มองไม่ได้
ก็แทบไม่โดนเลย
เธอเป็นคนง่ายๆ
ไก่ อะอืม
ยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมาทีโดนใจละลายแต่อันตรายปากไม่ตรงกับใจ
อี เอ๊ะ อีไก่ เฮ้ย
โทรไม่งานไม่ไล่ผู้ชายผิวดำมัน
โคตรจะได้
มองไม่ได้เลยคนดีแค่เพียงเธอยิ้มและมองมาสายตาหวานกำลังดีอยากอยู่แบบนี้ตลอดกาลมาจากไหนช่วยบอกทีคนอีสานหรือคนลาว
เฮ้ย ใครวะอ๋ออืม เฮ้ย
คอยมีความฝันดีนี่ให้เธออย่าทำอย่างนั้
น่าสงสารเขาเมื่อกี้
นตากูนะ ทำให้ฉันมองเธอไม่ได้เลยเธอทำฉันเขิ
หัวแตกเฉย
น
อาหลอกวีเอส
ต่อจากนั้นเวลา
ชิโร่เว้ย
หมุน
ห้านาทียังวะ โอเค อีกสองนาทีนะครับผมก็จะปิดเท่านี้
ที่โดนใจละลาย แต่อันตราย
ผม
ปากไม่ตรงกับใจ
หนึ่งนาที
โไม่งานไม่ไล่ผู้ชายผิวด
โอ้หัวแตก
ไม่มองไม่ได้ เป็นคนง่ายๆสูงยาวและมีสไตล์จะยิ้ม
เอ็ม ที ห้างัดหัวเก่ง ผมอะ
แต่อันตรายปากไม่ตรงกับใจ
แต่มันเช็ค โคตรกาก
ไม่งานไม่ไล่ผู้ชายผิวดำมันก็จะตาย
เหลืออีกหนึ่งนาทีครับ จะเลิกเล่น หรือว่ามันอัดได้ถึงห้าชั่วโมง แค่อีนั่น ผมยอมหัวแตกแลกกับ แลกกับ แลกกับซ้ำศพครับ เท่านี้แหละจบ อันนี้คือการปล้นเออ แล้วผมค่อยไปลงคลิปสองต่อรัวๆนะครับ ผมจะลงคลิปทุกวี่ทุกวันทุกชาติแต่บางแต่ถ้าผมไม่ได้ลงนาที อี อ้าว ตายแล้วเหรอ เออ ผมยืนนิ่งๆให้มันยิงหัวอะครับ ผมขอโทษนะ ก็มายิงหัวผมผมยืนนิ่งแล้วเขาก็จะเล็งหัวผมแล้วเขาก็จะยิงหัวผมแบบนะ ห้านา